สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนูนาพารวยค่ะ กับหนูนาจากร้านเทวาลาดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหนูนาก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้กับผู้ศรัทธานะคะ ให้กับลูกค้าของร้านเทวาลาดูที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ กับคำถามที่ว่าบูชาพระพิฆเนศแล้ว แต่ทำไมยังไม่สำเร็จ หนูนาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การบูชาองค์พระพิฆเนศและองค์เทพฮินดู ให้กับผู้ศรัทธาให้กับลูกค้าของทางร้านได้ฟังนะคะ ว่าหนูนามีแนวทางการปฏิบัติยังไงนะคะ ถึงประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ เริ่มต้นจากการบูชาพระพิฆเนศนั้นไม่ใช่แค่บูชาแล้วจะประสบความสำเร็จเลยนะคะ เราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ เริ่มจากการตั้งเป้าหมายกับสิ่งที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ อย่างเช่นบางคนนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของสุขภาพ ก็จะต้องมีแนวทาง มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายก่อน มีปณิธานก่อนนะคะ เริ่มจากหนึ่งค่ะ เราจะต้องลงมือทำด้วยตนเอง ด้วยใจที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองค่ะ มุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่างเช่น หนูนาทำขนมลาดูโมทกะ ถวายองค์เทพฮินดูแล้วก็องค์พระพิฆเนศ หนูนาก็พัฒนาด้วยการพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่อง จนได้ขนมมาทั้งหมด สิบสี่ สูตรให้กับลูกค้าจนถึงปัจจุบัน นี่คือการมุ่งมั่นและพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ สาม ให้เราบูชาองค์พระพิฆเนศเพื่อเป็นพลังกาย เป็นพลังใจ เป็นแรงผลักดันเวลาเราท้อ ให้เราได้เดินไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยตนเองค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เป็นประสบการณ์นะคะ ที่หนูนาได้นำมาแชร์ให้กับลูกค้าของร้านเทวาลาดูได้ฟังนะคะ ว่าก่อนจะประสบความสำเร็จเรามีแนวทาง มีการปฏิบัติ มีเป้าหมายที่ชัดเจน หลังจากนั้นเราเริ่มบูชาพระองค์ แล้วเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยตนเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับหนูนาด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ขนมแสนอร่อยไว้ถวายองค์พระพิฆเนศและองค์เทพฮินดูอื่นๆ อย่าลืมค่ะ กดแอดไลน์และกดติดตามเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ